ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของการเตรียมจัดส่งลูกค้านะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็ ทำการตัดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปยาวๆแบบนี้ก็คือน้ำหนักเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้น้อยเนาะนะคะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้ากว่าๆนะคะ แม่หมูก็ได้ลงมาให้น้ำต้นหอมนะคะ จากที่ไม่ได้ให้หลายวันแล้วนะคะ หลายวันมากๆเลยค่ะ แต่ว่าต้นหอมของเราก็ยังไม่ตายนะคะ ทนแล้งมากๆเลยค่ะ ก็เกือบจะสิบวันแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ให้น้ำเนาะ ดินก็ค่อนข้างที่จะเป็นผงเลยนะคะ ดินก็จะเป็นผงเลยนะคะ เป็นต้นหอมที่ทนแล้งมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราบำรุงดีๆก็แตกกอเร็วนะคะ คือแม่หมูก็ค่อนข้างที่จะยุ่งในหลายๆเรื่องนะคะ นี่ลอกใบไปด้วยนะคะ พอดีอีกสักครู่แม่หมูก็จะทำการถอนนำส่งให้ลูกค้านะคะ แม่หมูจะถอนแปลงที่สวยๆกว่าเพื่อนนะคะ แปลงนู้นนะคะ แปลงนี้ก็ยังยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพยายามดูแลให้สวยกว่านี้นะคะ เพราะว่าแม่หมูไม่ค่อยมีเวลามาให้น้ำแล้ว การเจริญเติบโตของเขาก็ค่อนข้างช้านะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องที่นำไปปลูกแล้ว ดูแลอย่างดี แต่ว่าการดูแลไม่ใช่ว่าการจะจะให้น้ำเยอะๆก็ไม่ดีนะคะ การให้น้ำก็คือพอเหมาะพอควรนะคะ ชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ คือให้วันละครั้งก็พอนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทนแล้งมากๆค่ะ ก็แม่หมูไม่ได้ลดเป็นสิบวันก็ยังไม่ตายนะคะ ในขณะที่เป็นช่วงของเดือนเมษานะคะ ค่อนข้างที่จะร้อนและก็ร้อนแรงมากๆค่ะ แดดนี่จัดที่สุดเหมือนจะแผดเผาคนไหม้เลยนะคะ เช็คอุณหภูมิทุกวันมีแต่ สี่สิบสอง องศานะคะ โอ้โห สุดยอด แต่ว่าต้นหอมของเราไม่ตายนะคะ ทนแล้งจัดค่ะ แถมน้ำไม่ค่อยให้ แต่ก็ยังไม่ตายนะคะ ค่ะ แม่หมูก็จะทำการถอนนำส่งลูกค้านะคะ วันนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะคะ บางท่านถามราคานะคะ แม่หมูก็แบ่งปันให้พี่น้องไปปลูกในราคาที่ไม่แรงนะคะ คือจะส่งให้ในรูปแบบของการตัดครึ่งไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแม่หมูเอายาวๆไปให้ก็คือ มันก็จะ เหลืองอยู่ดีนะคะ เพราะว่าการเดินทางเนาะ แต่ว่ามี รีวิวที่ พี่น้องที่ซื้อไปแล้วนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะ มีรีวิวมาให้ดูบอกว่าของถึงแล้วนะคะ แกปลูกให้ดู แกปลูกแล้วนะคะ ก็ ก็แค่วันเดียวนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเหลืองเนาะ ก็ยังเขียว สดชื่นอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวแม่หมูอาจจะเอาเอารีวิวแปะไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็น้ำก็เริ่มจะไหลแรงแล้วนะคะ เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ ก็วันนี้ก็รีบๆเลยเลิกงามยามดีรีบมาให้น้ำนะคะ ก็สงสารเขานะคะ โดนแดดเผาแทบทุกวัน มีบางท่านบอก <laughs> ภาพปัจจุบันหรือเปล่านี่ทำไมทำได้ก็ นี่ค่ะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบเก้าเมษายนนะคะ นี่ก็เราเราลอกใบปุ๊บเขาก็จะเริ่มอ้าออกเขาก็ถ้าเกิดได้น้ำเขาก็จะสามารถดูดสารอาหารได้เขาก็จะกางออกเจริญเติบโตเป็นต้นใหญ่แล้วก็ พอขึ้นเป็นต้นแบบนี้แล้วเขาก็จะ อ้าออกพร้อมที่จะแตกกอขยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ติดที่ว่าแม่หมู ไม่ค่อยมีเวลานะคะเดี๋ยวก็พา พี่ไปนู่นพาญาติไปนี่พาไปไปนั่นมันยุ่งหลายๆเรื่องก็เลยแทบจะไม่มีเวลาดูแลยิ่งเอ่อ เขาก็ขาดน้ำนะคะ ก็เลยอาจจะจะแตกกอยังไม่ ไม่ใหญ่เท่าที่ควรแต่ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่นำไปปลูกดูแลดีกว่าแม่หมูอาจจะสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็มีนู่นค่ะมีฝรั่งนะคะก็ฝรั่งก็สองวันแล้วเนาะไม่ได้รดนะคะ ก็ระบบน้ำก็ยังไม่พร้อมนะคะแม่หมูก็กะว่าสิ้นเดือนนี้จะทำการ ติดถังน้ำนะคะ <laughs> ว่าด้วยเรื่องของงบประมาณนะคะ จะติดถังน้ำเพิ่มนะคะเพราะว่าถังน้ำมีแค่เฉพาะข้างบนนะคะ นี่จะตัดแปลงนี้นะคะแปลงนี้สวยๆค่ะ จะจะจะนำแปลงนี้แล้วก็อาจจะเป็นแปลงนี้ด้วยนะคะให้ลูกค้าแล้วก็จะมีการ ปลูกเพิ่มนะคะ แปลงแถบนั้นก็ รอดูก่อนนะคะขยายให้สวยๆนะคะก็กะว่าจะเอาออกให้หมดเลยนะคะสองแปลงนู้น ค่ะก็ลูกค้าที่ได้ไปไปปลูกใส่กระถางแล้วก็บอกว่า อ่า แม่ได้รับแล้วนะแม่ปลูกแล้วอ่าสดสดดีมากยังชื่นชื่น สดชื่นดีอยู่นะคะก็ยังดีๆอยู่เขาบอกว่า กระถางไม่พอได้ไปซื้อกระถางเพิ่มนะคะจากที่ได้จากแม่หมูไปหนึ่งกิโลนี่ อ่าเราไปซื้อเข่งใบละยี่สิบนะคะเข่งสีดำหรือว่าเป็นสีอื่นก็ได้นะคะเข่งใบละยี่สิบเนาะอยู่ที่ร้านทุกอย่างยี่สิบนะคะ เราเอาไปปลูกแค่สี่ห้ากลีบเท่านั้นนะคะอย่าไปปลูกเยอะนะคะตามที่คุณแม่เขาส่งภาพมาให้ดูคุณแม่ปลูก เยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะแออัดกัน มันอาจจะเจริญเติบโตนะคะ แต่ว่าจะต้นไม่ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าปลูกเหมือนแม่หมูนะคะ ห่างเป็นหนึ่งคืบมืออย่างนี้ค่ะ หนึ่งคืบเลยนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะ เจริญเติบโตดีแล้วก็แตกกอดีนะคะ นี่ค่ะสำหรับพี่น้องท่านไหนนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ นะคะ แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็เป็นเบอร์โทรนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ นะคะ นี่ค่ะแม่หมูก็ให้น้ำไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำการถอนให้ลูกค้านะคะ สูงสูงใหญ่ๆเลยนะคะ สูงใหญ่เลยหัวเข่าเราเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ทำการตัดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปยาวๆแบบนี้ก็คือน้ำหนักเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้น้อยเนาะ แม่ค้าก็จะทำการตัดก่อนนะคะ ตัวเล็กงอแงแล้ว <laughs> นี่ค่ะ แม่ค้าก็จะทำการตัดประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยจะนำส่งให้ลูกค้านะคะ นี่ อันนี้ก็มีออเดอร์ เก้า กิโลนะคะ ก็ ต้นหอมของเราก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ รีบๆทักเข้ามา สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆแม่หมูก็จะทำการปลูกใหม่นะคะ ปลูกท้าแดดไปเลยไม่กลัวนะคะ เพราะว่าการปลูกของแม่หมูก็คือตัด เหลือสองข้อมือนะคะ ปลูกเสมอกับหน้าดินเรามี แกลบดิบก็นำมา ปกคลุมข้างบนนะคะ เขาก็จะแตกขึ้นมาเองค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ที่แม่หมูปลูกไว้นะคะ ขึ้นมาเองเดี๋ยวก็สวยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ ที่แม่หมูปลูกไว้นะคะ ตัด ตัดสองข้อมือปลูกให้เสมอกับหน้าดินก็จะขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะตายนะคะ ถึงจะปลูกช่วงเดือนเมษาถึงจะหน้าร้อนขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีตายค่ะ นี่นี่ที่ปลูกไว้ เมื่อ สองสามวันที่แล้วนะคะ นี่ เราก็มีแกลบมีขี้หมูแกลบอะไรก็นำมาปกคลุมให้เขานะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการเตรียมจัดส่งลูกค้านะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ เริ่มจะมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเป็นรอรอบหน้านะคะ รอบหน้าเราก็ต้องรออีกประมาณสองเดือนนะคะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจในรอบนี้ก็คือ รีบๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะจัดส่ง สิบสอง ออเดอร์นะคะ สิบสอง กิโลนะคะ วันก่อนก็ส่งไปแล้วนะคะ ก็ ยังเหลืออีก ประมาณ ยี่สิบ ออเดอร์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่พลาดรอบนี้ก็คือรออีกสองเดือนนะคะ เดี๋ยวแม่หมูจะทำการขยายพันธุ์ไว้แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวทำการ แพ็คเสร็จทำอะไรเสร็จจะนำส่งให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ